คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้ทำอะไรกับคนไทยบ้างนะนอกเหนือจากที่คุณเห็นคือทำสวนรอเก้าอัน
อืม ฮะ
ยิ่งใหญ่เปลี่ยนเอาสนามม้ามาทำนะครับจากที่เคยเป็นแหล่งอบายมุขของคนกลุ่มเดียว กำลังจะกลายเป็นสมบัติของคนทั้งชาติของคนกรุงเทพมหานคร
ฮะ
และไม่เพียงเท่านั้นครับคุณต้น
อืม ผมจะไล่ให้คนที่บิดเบือนคนที่มันตื้นตันในความคิดฟังนะครับ พระองค์ท่านทรงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับพระองค์ท่านยังเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างมูลนิธิกาญจนบารมีศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย นะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชบิดา
ครับ
อ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชทานเงินหนึ่งร้อยล้านบาทสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษาโรงพยาบาลสิริราชนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชทานเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และพยาบาลและสถานพยาบาล ยี่สิบเจ็ด แห่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชทานทรัพย์ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทแก่เรือนจำทัณฑสถานและโรงพยาบาลแม่ข่ายเรือนจำ สี่สิบสี่ แห่ง และที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ในในช่วงที่ โรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นแล้วทั้งโลกกำลังตกอยู่ในภาวะระส่ำระสายหาอะไรก็ไม่ได้ คุณสนธิญาณ พระองค์ท่านพระราชทานทรัพย์ สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเศษเพื่อสมทบทุนและจัดอุปกรณ์ทางการแพทย์รับมือวิกฤตโควิด สิบเก้า
ท่านผู้ชมทราบไหมครับ อัตราการตาย ถ้าท่านผู้ชมติดตามสถิติ นะครับการรายงานโควิดในขณะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพเลยครับอัตราการตายที่ลดลงมาจากอะไรครับมาจากเครื่องช่วยหายใจ
ฮะ
ที่เพิ่มขึ้นอย่างอัศจรรย์
อืม
ลดทอนการตาย ของประชาชนลง มาจาก
มาจากพระราชทรัพย์ของพระองค์
ที่พระองค์ท่านพระราชทาน